สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับ Yaris Channel นะคะ วันนี้นะคะพี่นี้นะคะก็จะมาไขความลับของบ้านลิโทเปียกันค่ะ อันนี้เป็นความลับที่พี่ลิรู้เลยนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคนเพราะตอนนี้มันกำลังโหลดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนะ ปึ๊บ เดี๋ยวพี่ลิต้องสร้างบ้านก่อนนะคะนี่เป็นหุ้ย ตกใจ ฮะเอาเพื่อน เพื่อนแย่งสร้างอีกแล้วทำไมพี่ลิตัวค้างแบบนี้ทุกคนเนี่ยกระโดดได้อย่างเดียว ฮะ เดี๋ยวพี่ลิจะกดสร้างบ้านตอนไหนยังไม่ได้กดเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวเอาใหม่ก่อน โอเค เนี่ยทุกคนพี่ลิกดไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ คืองงอ่ะ หรือว่ามันกำลังแบบเนี่ย กดไปไหนไม่ได้เลย ต้องใช้รถขี่ดูแล้วแหละ เนี่ย เพื่อนเขาก็ขยับได้นะทุกคน เนี่ยเราขี่รถแล้วยังไม่กำไปอ่ะทุกคน หรือว่าเป็นที่ปัญหาเน็ตหรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะออกเข้าใหม่ดูค่ะ โอเค เมื่อกี้น่าจะบักแน่เลยอะทุกคน เนี่ยเห็นไหมขยับได้แล้ว เมื่อกี้น่าจะเป็นบั๊กของทางเกมมากเลยพี่คิดว่า แต่จะไปสร้างบ้านให้ทุกคนดูนะคะว่าความลับในบ้านลิโทเปียคือบ้านหลังไหนนั่นเอง เดี๋ยวพี่จะให้โชว์ให้ทุกคนดูนะคะ เอ๊ะ โอเคหลังนี้นะคะ หลังหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะซูม อันนี้คือจะพยายามซูมให้ได้ นี่นะทุกคน บ้านหลังหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ กล้องโฟกัสหรือเปล่าอ่ะ ใครอะทุกคนนี่ใครอะ ใครอะขอดูก่อนนะ ฮะ ขอดูก่อนนะ ว่าใช่เพื่อนหรือเปล่าวิ อันนี้คือสงสัยว่าใช่เพื่อนหรือเปล่าอ่ะ นะทุกคนขอดูหน้าตาหน่อย ไม่ใช่ใช่หรือใช่อ๋อไม่ใช่โอเค ตกใจคิดค่ะคิดว่าได้ใช่ โอเคกล้องโฟกัสแหละ เดี๋ยวจะพาไปดูความลับของบ้านหลังนี้กันอันนี้นะคะจะเป็นประตูเข้าบ้านนะคะพอเข้าบ้านใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะให้เราเข้าห้องนี้นะคะ แล้วเราก็จะเจอแบบนี้นะคะ ทุกคนอาจจะคิดว่ามันไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ว่ามันมีจริงๆนะคะ เพราะเราอะพอตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะมีรูปรูปหนึ่งให้กดนะคะ มันก็จะมีสระว่ายน้ำค่ะ อันนี้ไม่ใช่ความลับมากนะคะ แล้วพอเราดำมาปุ๊บใช่ไหมคะ เราจะเจออันนี้นะคะ ให้กดค่ะอุ้ยเดี๋ยวนะทุกคนจึ๊บ พอกดเสร็จปุ๊บนะคะ มันเอ้ยนะกดหรือเปล่าพี่กดอย่างเดี๋ยวดูก่อนขอกดก่อนนะคะ พอกดเสร็จปุ๊บก็จะมีทางตรงนี้ค่ะ นี่นะทุกคน อันนี้เป็นความลับพิเศษเลยนะคะ แล้วก็จะมีบันไดไต่ขึ้นมา อันนี้คือตู้เซฟของบ้านหลังนี้นี่เองนะคะ หลายคนอาจจะหาไม่เจอนะคะ คือเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรากลับ ที่ปกติกัน แต่มันเนียนมากอะนะทุกคน จึ๊บจึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเคโอ้ยตกอะเดี๋ยวนะทุกคน โอเคได้แล้วอุ้ยตกอีกแล้ว โอ้โห โอ้ my gosh โอเคได้แล้ว ต่อไปนะคะ บ้านหลังต่อไปนะคะ ที่จะพาให้ดูความลับนะคะอุ้ย ก็คือบ้านหลัง เดี๋ยวจะขอลบบ้านก่อนนะปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มี3หลังนะคะคร่าวๆนะคะ ก็จะเป็นบ้าน เดี๋ยวนะทุกคน บ้านหลังนี้นั่นเองนะคะ คืออันเนี้ยทุกคน เราต้องใช้เพื่อน3คนนะคะ ก็คือรวมตัวเราแล้วก็เพื่อนอีก2คนนะคะ ในการเล่นนะ ก็คือเราต้องยังใช้ไม่ได้นะคะ อดเลยอะทุกคนเสียดายมากอะ ไม่เป็นไร งั้นเอาบ้านอีกหลังนึงก็ได้นะ ที่จริงอะ พี่ฤทธิ์มีอะ3หลังอะอันนี้คือแบบจริงๆนะอุ้ยเดี๋ยวกดผิดเดี๋ยวทุกคน นี่มันรู้สึกเหมือนมันมีอะไรไม่รู้เลยอะไม่เป็นไร นี่คือบ้านหลังต่อไปนะคะ ที่จะมาให้ทุกคนดูนะคะว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน ความลับมันมียังไงนะคะ อย่างแรกนะคะ ให้เราขึ้นชั้น2ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเจอประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ และตรงนี้ก็จะมีรอยเท้าสัตว์ค่ะ ให้เราเอาสัตว์ตามครบออกมานะคะ อย่างแรกใช้รอยเท้าช้างนะคะ อย่างที่2ใช้รอยเท้าแกะนะคะ อย่างที่3ใช้รอยเท้าน้องหมานะคะ อย่างที่4ใช้รอยเท้าตัวนี้นะคะ หนูแฮมสเตอร์นะคะ โอเค แล้วพอเสร็จปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ใครอยากใช้สัตว์เลี้ยงต่อก็ได้นะคะ หรือใครจะไม่ใช้ก็ได้นะคะ แบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นแบบขีดๆตรงนี้นะทุกคนนี่ ให้เรานะคะ แบบเนี้ย แบบเรียกว่าอะไรอะแบบ ปั่นปั่นปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ให้ขีดหลอดเต็มนะคะ นี่นะทุกคน โอเคแล้วก็จะมีบันไดเปิดออกมาค่ะ นี่นะคะแล้วก็ปีนขึ้นค่ะแล้วก็จะมีแบบห้องนี้นะคะเราก็ต้องวาร์ปตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวนะทุกคนจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อุ้ยเดี๋ยวนะ ปกติจะวาร์ปได้นี่เดี๋ยวนะทุกคน ที่จริงนะคะอุ๊ยนี่เราวาร์ปมาแล้วนะคะจะเป็นห้องของคนตัวยักษ์นะคะที่จริงตอนนี้เราดูเป็นแบบตัวจิ๋วไปเลยเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคบอกนะคะ นี่เลยห้องน่ารักมากตอนแรกๆพี่ลิศก็ไม่รู้หรอก แต่รีก็ค้นเจอนะคะ ห้องนี้เป็นสไลเดอร์นะทุกคนวิวสนุกมากเลย ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเวลาจะออกก็ปีนบันไดนะคะ แล้วก็ นี่ แล้วก็วางมาที่เดิมค่ะแล้วก็บ้านหลังต่อไปนะคะที่พี่ไอจะสร้างนะคะก็คือบ้านหลังนี้นะเดี๋ยวนะ เป็นบ้านหลังแบบคล้ายๆมะเขือเทศนะคะแต่ว่าพี่ลิศปรับแต่งให้มันเป็นสีฟ้านะคะ นี่นะคะพอเข้ามาปุ๊บนะคะให้ขึ้นชั้น2ค่ะ แล้วก็เข้าห้องประตูสีขาวค่ะอาจจะคิดว่ามันไม่มีอะไรนะคะแต่ว่าพอเข้ามาปุ๊บมันก็จะแบบเห็นมันคล้ายๆฟิตเนสนะคะแล้วพอเดินมาปุ๊บนะคะก็จะเจอกับเตียงนอนและทุกคนนะคะอาจจะเห็นนะคะว่าจะมีร่องอะไรตรงนี้ก็เปิดไปเลย แล้วก็จะมีทางลับค่ะนี่เลยแบบนี้ แล้วก็มีบันไดให้ปีนขึ้นไปนะคะ แบบนี้แล้วก็จะเจอห้องแบบคล้ายๆแบบปลูกต้นไม้อะแบบห้องกระจกใสๆด้วยสวยมากนะคะแล้วก็ พี่ก็จะบอกความอีกอย่างหนึ่งค่ะอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่ความลับมากนะคะให้เรานะคะเราจะเห็นแบบต้นตรงนั้นนะให้เรานะคะเปิดตรงกระเป๋าแล้วก็ให้ใช้สลิงตัวนี้ค่ะ แล้วก็ปิดนะคะแล้วเราก็แบบต้องไต่ไปให้ถึงอะทุกคน เดี๋ยวนะพี่อะไรต้องซูมมาก อุ้ยติดอะ ปึ๊บมันบางครั้งมันก็จะติดติดนะทุกคนว้ายเดี๋ยวโอเคบางครั้งมันก็จะติดนะคะทุกคน โอเค ความลับนะคะก็จะมี4หลังนะเมื่อกี้พูดผิดนะคะทุกคนพอจำได้อีกทีปุ๊บ รู้โอเค อุ้ย ติดโอเคไม่ติดละทุกคน ปึ๊บปึ๊บโอเค จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บแล้วก็ต้องแบบมาอุ้ยเดี๋ยวทุกคนพี่ลิศก็ คือมันจะมีตรงพอปีนถึงต้นตรงนั้นใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบต้นน่ะคือแบบจะเรียกว่าไงดีอะ คือมันจะแบบมันสามารถนั่งได้อะทุกคนคือเจ๋งมากนะแต่ว่า วันนี้นะคะพี่ฤทธิ์คงจะไม่ได้ทำให้ดูนะคะเดี๋ยวว่าถ้าสมมติโอกาสคลิปไหนนะคะจะทำให้ดูถ้ามีโอกาสนะคะเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะ บ้านหลังต่อไปที่พี่จะสร้างให้ทุกคนดูนะคะก็คือบ้านหลังนี้นะ หลังนี้นะ จะคล้ายๆเป็นแบบคล้ายๆแบบเรียกว่าอะไรคล้ายๆจีนนิดนึงอ่ะ แบบเรียกว่าอะไรอ่ะเทควันโดคล้ายๆเทควันโดเนี่ยเป็นชุดดาบนะคะอะไรประมาณนี้นะ นี่นะคะก็จะแบบมันอาจจะไม่มีความลับมากนิดนึงนะคะแต่ก็มีแอบมีนะตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เปิดประตูค่ะ เข้าไปได้นะทุกคนแล้วพอเข้ามาปุ๊บ นี่จะเป็นสระว่ายน้ำสุดหรูค่ะน่ารักสวยมาก มันอาจตอนนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันไม่มีอะไรใช่ไหมคะแต่ทุกคนจะเห็นรูปนี้นะคะ นี่นะทุกคนก็สามารถเข้าไปได้เดี๋ยวนะปึ๊บ นี่เห็นไหมทุกคน เข้ามาได้เสร็จปุ๊บก็จะเจอรูปนี้อีกนะคะ แล้วก็เข้าค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นคล้ายๆเหมือนแบบหลังอ่ะ อันนี้เรียกก็ไม่ถูกเหมือนกันนะคะว่าคล้ายๆอะไรแต่ว่าเหมือนจะเป็นแบบหลังตรงสวนสระสวนนะสวน สระน้ำนะคะ นี่นะทุกคนอันนี้เป็นความลับพิเศษนะคะอันนี้นะคะไม่มีใครหาเจอค่ะนี่พี่เลยหาตัวคนเดียวเองค่ะ คือแบบตอนแรกๆก็ พยายามแบบไถ่ๆกำแพงอยู่ดีๆก็สามารถเข้าไปได้ อันนี้ก็เป็นความลับคร่าวๆนะคะ และสำหรับคลิปวันนี้นะคะ Yaris Channel ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่ยาริสแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องฟ้าใส Happy Channel ด้วยนะคะนั่นสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ